กลุ่มเพื่อนผู้ชาย5 คน บอล โจ้ กาย โอม และฟิว อายุ 24 ย่าง 25 ปี กำลังวางแผนฉลองเบญจเพสด้วยการจัดปาร์ตี้กลางคืนที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งของฟิว เต็มไปด้วยเหล้ายาปลาปิ้งและสาวๆ เรื่องราวของวัยรุ่นกลุ่มนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องเล่าเขย่าปอด ตอน คืน เบญจเพส ค่ำคืนวันศุกร์ บ้านเช่าหลังเล็กในซอยลึก กลายเป็นศูนย์รวมของกลุ่มวัยรุ่น เสียงเพลงดังกระหึ่มจากลำโพงบลูทูธ กลิ่นเหล้าผสมควันบุหรี่คลุ้งไปทั่วห้องนั่งเล่น พื้นบ้านเต็มไปด้วยกระป๋องเบียร์เศษขนม และเสื้อผ้าที่ถูกถอดกองไว้ตามมุมห้อง ไอ้สัตว์ อีกเดือนกูครบ 25 แล้วนะเว้ย ฟิวตะโกนขึ้นพลางกระดกเบียร์ กูจะจัดหนักให้สมกับวัยเบญจเพสเลย จะเบญจเพสอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่คืนนี้กูจะเอฟสาวฮ่าฮ่ากายพูดพลางโอบเอวสาวสวยหุ่นดีที่เพิ่งไปรับมา โจ้กับบอลเองก็กำลังหัวเราะคิกคักอยู่กับผู้หญิงอีก2 คนที่นั่งเบียดอยู่ข้างกัน บรรยากาศร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเพลงเริ่มเปลี่ยนเป็นจังหวะช้าลง ไฟในห้องก็รีลงบรรยากาศช่างเป็นใจ ภายในเวลาไม่นานทั้งห้องก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆ ผิวเนื้อเสียดสีเสียงหายใจแรงๆ และเสียงที่ไม่ควรมีในคืนที่เงียบสงบแบบนี้ บางคู่ไปต่อกันในห้องนอน บางคนก็ไม่สนแม้อยู่ในห้องนั่งเล่น ฟิลกับผู้หญิงของเขาหายเข้าไปในห้องน้ำ เสียงน้ำดังสลับกับเสียงครางแผ่วเบาอาอือ ทุกคนเมาได้ที่มั่วสุมกันแบบไม่คิดชีวิต ขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับความสุขชั่วครู่ มีใครบางคนกำลังยืนมองอยู่หน้าบ้าน เงาชายชราในชุดเก่าๆผมขาวบางใบหน้าเหี่ยวย่น เขามองผ่านหน้าต่างเข้ามาอย่างเงียบงัน แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น เขาเดินผ่านบ้านไป แล้วหันกลับมาอีกครั้งกระซิบเบาๆกับตัวเอง ไอ้พวกเด็กไม่กลัวตาย เบญจเพสของพวกมึงจะไม่เหมือนใครจำไว้ ฟ้าผ่าเปรี้ยง ท้องฟ้ามืดสนิทแม้จะไม่มีเมฆ พวกวัยรุ่นในบ้านยังไม่รู้เลยว่านี่คือคืนสุดท้ายของความเป็นเด็ก และจะเป็นคืนแรกของคำสาปวัยเบญจเพส รุ่งเช้า แดดส่องลอดผ้าม่านที่เปิดค้างไว้เมื่อคืน กลิ่นเหล้าและกลิ่นบุหรี่ยังไม่จางจากห้อง พื้นบ้านเต็มไปด้วยขวดเปล่าถุงยางใช้แล้ว และร่างของเพื่อนๆที่นอนหลับหมดสภาพ บอลตื่นขึ้นเป็นคนแรกมุนหัวแปลกๆพลางเดินเซไปเข้าห้องน้ำ เขาเห็นฟิลกับผู้หญิงคนหนึ่งนอนกอดกันอยู่ข้างชักโครก ไอ้เหี้ยมึงแม่งสุดว่ะฮ่าฮ่าบอลพึมพำแล้วหัวเราะ เมื่อทุกคนเริ่มตื่นฟิลก็ลุกขึ้นเปิดเบียร์อีกกระป๋อง เมื่อคืนมันว่าพวกมึงคืนนี้เอาอีกไหม ฟิลพูดเสียงแหบพร่า แต่แววตาเต็มไปด้วยความคึกคะนอง เอาดิ วันนี้วันศุกร์คืนนี้กูจะล่าสาวจากผับมาวางตรงนี้เลย โจ้พูดแล้วโห่ระกับกายที่นั่งแงเบียร์อีกกระป๋อง ทันใดนั้น เสียงไม้เท้ากระทบพื้นก็ดังตึกตึกมาจากหน้าบ้าน ชายชราในชุดเก่าๆเดินเข้ามาใกล้ประตูรั้วสายตานิ่งกริบ ลุงใครวะ ฟิวถามงงๆ พวกมึงรู้ไหมว่าเมื่อคืนนี้ เป็นคืนแรกของเบญจเพสลุงพูดเสียงต่ำ ชีวิตวัยรุ่นจบลงตั้งแต่พวกมึงย่างเข้า25แล้ว ทุกคนเงียบไปชั่วขณะ ก่อนที่กายจะโห่ร้าเสียงดัง ลุงมาแนวหมอดูอีกละ อาถรรพ์เหรอ ถ้าเบญจเพสแม่งน่ากลัวนักงั้นคืนนี้กูขอจัดให้หนักกว่าเดิมเลย เออ คืนนี้ออกไปลองรถกันดีกว่า โจ้ผู้เสริม กำลังเสี้ยนคันเร่งพอดีเลย ลุงมองพวกเขาอย่างเหนื่อยใจ ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง ถ้ามึงยังท้านรบคืนนี้จะได้เจอกัน ว่าแล้วลุงก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมามอง ทุกคนเงียบไปพักหนึ่งก่อนที่ฟิลจะพูดขึ้นว่า สัตว์แม่งลุงใครว่าฮ่าฮ่าฮ่าพูดไปเรื่อย เสียงโห่เราะดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเพลงก็กลับมาใหม่เบียร์เปิดใหม่อีกกระป๋อง สาวๆส่งข้อความถามถึงปาร์ตี้รอบต่อไป ใครจะคิดว่าคำพูดของชายชราในเช้านั้นจะเป็นลางที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ คืนนี้คำว่ากล้าท้านรบจะกลายเป็นจริง ค่ำคืนมาถึงอีกครั้ง กลุ่มวัยรุ่นทั้ง5คนรวมถึงสาวๆที่มาร่วมปาร์ตี้ ยังคงอยู่ในบ้านเช่าหลังเดิมบรรยากาศร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟนีออนหลากสีสาดส่องไปทั่วห้อง เสียงเพลงจังหวะช้าเข้ามาแทนที่จังหวะมันๆ กลิ่นเหล้าเข้มข้นและเสียงหัวเราะของกลุ่มวัยรุ่นทำให้คืนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรหยุดได้ ฟิลกำลังอยู่กับสาวที่เพิ่งมาถึงใหม่ชื่อเมย์ เธอหุ่นดีผิวขาวเนียนนมใหญ่หน้าตาสวยคม ฟิลไม่รอช้าเขาพาเธอไปยังห้องนอนหลังบ้านทันที ในห้องนอน เสียงเสื้อผ้าถูกถอดร่วงลงพื้นดังแกรกๆ และเสียงครางเบาๆเริ่มดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงที่ค่อยๆดังขึ้นอย่างเร่าร้อน ฟิลและเมย์จมอยู่ในความสุขสมที่เพิ่งเริ่มต้น ด้านนอก โจ้และบอลกำลังนั่งดื่มเบียร์กันอยู่กับแตงโมและแจน สาวสองคนที่มาจากผับ โจ้พูดพลางยกแก้วขึ้นชน คืนนี้เราจะทำให้มันเป็นคืนที่จะไม่ลืม เขาตะโกนเสียงดังและดึงแจนเข้ามากอด บอลเองก็ไม่รอช้า เขาพาแตงโมไปซุกซนในห้องนั่งเล่น บรรยากาศยิ่งเข้มข้นเมื่อเสียงเพลงสลับไปมาระหว่างช้าและเร็ว ทำให้ทุกคนคึกคักขึ้นไปอีก ในขณะที่กายกำลังหัวเราะคิกคักกับสาวอีกคน เสียงข้อความบนโทรศัพท์ก็ดังขึ้น คืนนี้ออกไปแข่งรถกันไหมพวก ทุกคนตอบรับด้วยความตื่นเต้น และในใจลึกๆความคึกคะนองก็เริ่มพุ่งพล่าน หลังจากเสร็จสิ้นความสุขสมในบ้าน กลุ่มวัยรุ่นก็พากันออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แข่งบนถนนร้างกลางคืน ใจทุกคนร้อนแรงด้วยความคึกคะนอง ฟิลนำทีมโจ้ตามมาบอลและกายก็ไม่ยอมแพ้ รถเสียงดังคำรามกึกก้องไปทั่วถนน แต่แล้วในช่วงโค้งอันตราย โอมซึ่งขี่ตามหลังสุดดันเสียการควบคุม รถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียงดังสนั่น ความมืดเข้าปกคลุม ทุกคนช็อกและพยายามเข้าไปช่วย แต่โอมสิ้นใจขาดที่ เสียงโห่ร้องเสียงเพลง และความสนุกสนานทั้งหมดหายไปทันที เหลือแต่ความเงียบงันและความเศร้าที่ไม่มีวันลบเลือน คืนนี้คืนแรกของเบญจเพสเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล หลังจากเสียงชนของโอมดังสนั่น ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งในเสี้ยววินาที กลุ่มเพื่อนยืนตะลึงมองศพเพื่อนที่นอนนิ่งอยู่ข้างถนน ใบหน้าของโอมซีดขาวใบตาปิดสนิทไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ บอลกำมือแน่น เสียงใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา ไอ้โอมมึงจะไปแล้วจริงๆเหรือวะ บอลพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฟิวที่พยายามโทรหารถพยาบาล แต่โทรศัพท์กลับไม่มีสัญญาณ แต่สัญญาณชีวิตของโอมเหมือนจะหยุดลง พร้อมกับความมืดที่คลืบคลาน เราต้องรีบพาไปโรงพยาบาล โจ้ตะโกน แต่กายกลับส่ายหน้าไปไม่ทันแล้ว เสียงหัวใจที่กำลังเต้นถี่แทบจะหยุดนิ่ง พวกเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่แผลจากอุบัติเหตุ แต่มันเหมือนคำสาปที่กำลังเริ่มลงมือ เสียงลมพัดแรงและจู่ๆในความมืดก็มีเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบเรียกชื่อโอมโอมกลับมา ทุกคนหันไปมองรอบตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก บอลรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ควรมี มันเหมือนบางอย่างกำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ คืนนี้ไม่ได้จบแค่ความตายของโอม แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ หลังจากเหตุการณ์คืนก่อน พวกฟิวบอลกายและโจ ต่างพากันกลับมายังบ้านเช่าด้วยใจที่สั่นระรัว ไม่มีใครพูดอะไรตลอดทางกลับ แม้แต่เสียงเพลงที่เคยเปิดดังลั่นก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องลำโพงอีก เช้ารุ่งขึ้น พวกเขารวมตัวกันในห้องนั่งเล่น สภาพแต่ละคนโทรมอย่างกับไม่ได้นอนมาทั้งคืน ไอ้โอมตายวันเกิดอายุ 25 พอดี กายพูดเบาๆ เบญจเพสแม่งมีจริงเหรอวะ บอลถามด้วยเสียงที่ไม่มีใครตอบ ฟิวนั่งนิ่งไม่พูดแม้แต่คำเดียว เขาแอบรู้สึกผิดที่ชักชวนเพื่อนแข่งรถ ในขณะที่ทุกคนนั่งอยู่เงียบๆ จู่ๆเสียงเคาะประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น3 ครั้ง ก๊อกก๊อกก๊อกไม่มีใครลุกไปเปิด พวกเขาได้แต่มองหน้ากัน ก๊อกก๊อกก๊อกใครวะ โจ้พูดเบาๆแล้วเดินไปเปิดประตู แต่ที่หน้าประตูกลับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น เสียงมือถือของฟิวก็ดังขึ้นอย่างแรง เป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก เขากดรับด้วยความลังเล ฮัลโหล มึงลืมกูแล้วเหรอฟิว ใครวะ กูโอมไง เสียงปลายสายแหบพร่าเหมือนคนกำลังจะตาย ฟิวตัวชาเผลอปล่อยโทรศัพท์ร่วงตกพื้น และหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ดับพรึบ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้ากระพริบกระพริบเหมือนถูกอะไรบางอย่างรบกวน จากในห้องน้ำ เสียงฝักบัวเปิดเองพร้อมเสียงเหมือนคนกำลังอาบน้ำ แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น โจ้เดินไปเปิดประตูห้องน้ำช้าๆด้วยมือสั่นๆ แล้วเขาก็เห็น เงาของโอม ยืนหันหลังให้ในกระจกห้องน้ำร่างกายเปียกโชก หยดน้ำไหลจากเสื้อที่ฉีกขาดมีรอยเลือดซึมจากแผลที่คอ โจ้หงายหลังล้ม เสียงร้องของเขาเรียกให้ทุกคนวิ่งมาดู แต่เมื่อกลับมาดูอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว เสียงโทรศัพท์ของฟิวดังอีกครั้งพร้อมข้อความขึ้นว่า ยังไม่จบ ยัง 25 ไม่ครบทุกคน หลังจากคืนที่เสียงของโอมดังมาจากปลายสาย และเงาในห้องน้ำปรากฏตัว เช้าวันใหม่กลับไม่ทำให้ใครรู้สึกปลอดภัยเหมือนเคยอีกแล้ว โจ้ตัวสั่น นั่งกอดเขาอยู่มุมห้องนั่งเล่นตาแดงกับไม่พูดไม่จา กูเห็นมันจริงๆ โจ้พูดเบาๆ มึงจะบ้าหรือเปล่ามึงเมาค้างมั้ง บอลพยายามปลอบแต่ตัวเองก็เสียงสั่น ฟิวหยิบมือถือขึ้นมาดูอีกครั้ง ข้อความยังไม่จบ ยังไม่ครบ 25 ทุกคนยังอยู่ และข้างใต้มีข้อความใหม่ขึ้นมาอีกว่า คืนนี้ถึงคิวมึงแล้ว กาย ทุกคนหันไปมองกายพร้อมกัน เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้กูไม่ขำ กายฝืนหัวเราะแต่หน้าซีดจนน้ำลายแห้งติดคอ ฟิวเปิดปฏิทินในมือถือ มึงเกิดวันที่ 30 ใช่ปะ ใช่ แล้วทำไมวะ ฟิวเงียบไปอึดใจก่อนจะพูดเบาๆ วันนี้ 30 มึงครบ 25 วันนี้ กายยืนอึ้ง ร่างทั้งร่างชาเหมือนโดนน้ำเย็นราดทั้งตัว ทุกคนในบ้านเงียบสนิท เสียงแอร์ดังหึ่งเบาๆกับเสียงนาฬิกาแขวนเดินติ๊กๆ กูไม่อยู่นี่แล้ว กายตะโกนก่อนจะรีบคว้าเสื้อกระเป๋าและกุญแจรถ ถ้ามันจะตายเพราะอยู่ใกล้พวกมึงกูขอหนีไปก่อน เขาเปิดประตูบ้านวิ่งออกไปทันที แต่ทันใดนั้นเอง รถมอเตอร์ไซค์ของกายก็สตาร์ทไม่ติด เขาพยายามซ้ำๆอย่างบ้าคลั่ง จนสุดท้าย สตาร์ทติด เขาขี่ออกไปด้วยความเร็วสูงเหมือนต้องการหนีปีศาจ ในขณะที่ทุกคนในบ้านยังไม่ทันตั้งตัว เสียงเบรกดังเอียด ตามด้วยเสียงชนเปรี้ยงดังสนั่นมาจากถนนหน้าปากซอย พวกฟิวรีบวิ่งออกไปดู และสิ่งที่เห็นคือ ร่างของกายถูกกระแทกติดอยู่กับรถบรรทุก เลือดไหลนองพื้นหมวกกันน็อกแตกกระจาย เขาตายทันทีในคืนที่อายุครบ 25 พอดี ฟิวหันกลับมามองโจ้กับบอล สีหน้าพวกเขาไม่เหลือความเป็นเด็กหนุ่มห่ามๆอีกแล้ว เหลือพวกเราสามคน บอลพูดเบาๆ และพรุ่งนี้ถึงคิวกู โจ้พูดก่อนจะทรุดลงนั่งกับพื้น กลางดึกหลังการตายของกาย พวกฟิวบอลและโจ้นั่งรวมตัวกันอยู่ในบ้านไม่มีใครกล้านอน ไฟทุกดวงในบ้านเปิดสว่างเสียงทีวีเปิดทิ้งไว้ทั้งที่ไม่มีใครดู โจ้กอดหมอนแน่นตัวสั่นน้ำตาคลอ มันเอาพวกเราไปทีละคน ทีละคน บอลที่ปากดีมาตลอด ก็เงียบผิดปกติ เขาเอาไม้กางเขนมาห้อยคอพร้อมกับสายสิญจน์เต็มแขน คืนนี้กูไม่ขอหลับละกูจะนั่งยันเช้า มันจะเอากูไม่ได้ง่ายๆหรอก ฟิวเปิดพัดลมแรงๆแล้วหันซ้ายขวา กูว่าเราต้องหาวิธีแก้ ไม่งั้นพรุ่งนี้อาจเป็นใครก็ได้ในพวกเรา ทันใดนั้น เสียงโห่ระแผ่วๆดังมาจากห้องน้ำ ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เสียงโห่ระที่ทุกคนในกลุ่มรู้ดีว่าเป็นของใคร เสียงของโอม โจ้ตัวแข็งทื่อดวงตาเบิกโพลง เสียงมันแน่ๆใช่ไหมวะ เสียงโห่เราะยังคงดังต่อเนื่อง ครืด ครืด เสียงบางอย่างขูดกับกระจกในห้องน้ำ เหมือนเล็บยาวๆข่วนวนเป็นวงกลมอยู่ตรงนั้น ฟิวกลืนน้ำลายพยายามตั้งสติ แล้วเดินถือไม้เบสบอลเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำ เปิดออกอย่างช้าๆ ไม่มีใครอยู่ในนั้น แต่ตรงกระจกเขาเห็นคำเขียนด้วยเลือดจางๆว่า ถึงคิวมึงแล้วโจ้ โจ้อ้าปากค้างน้ำตาไหลทันที ไม่เอา ไม่เอานะเว้ยกูยังไม่อยากตาย คืนนั้นโจ้ไม่หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เขานั่งเฝ้าพระสวดมนต์พนมมือตัวสั่นงันมก จนเวลาถึงตี 3 เสียงหัวเราะก็ดังอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ดังก้องอยู่ข้างหูโจ้เหมือนมีใครมากระซิบ โจ้ออกมาเล่นกันหน่อย โจ้ร้องลั่นวิ่งออกจากบ้าน เขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างไม่มีทิศทาง แต่ขณะที่กำลังเร่งเครื่องบนถนนเปลี่ยว เขาเห็นโอมยืนอยู่กลางถนน หน้าซีดเผือกยิ้มกว้างมีเลือดไหลออกจากตา โจ้เบรกไม่ทันรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือเสียงหัวเราะดังอยู่ในหมวกกันน็อก ตอนเช้า ฟิวกับบอลได้ข่าวจากตำรวจ มีวัยรุ่นชายเสียชีวิตเมื่อคืนรถชนต้นไม้ตายทันที ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร ฟิวหน้าซีด เหลือแค่เขากับบอล หลังการตายของโจ้ในคืนก่อน บ้านเช่าเงียบกริบ ความสนุกเสียงหัวเราะและเสียงปาร์ตี้ของกลุ่มเพื่อนเคยครึกโครม ตอนนี้ไม่มีแม้แต่เสียงคนกลืนน้ำลาย ฟิวกับบอลนั่งมองหน้ากันในห้อง ที่มีเพียงไฟดวงเดียวเปิดทิ้งไว้ สองคนที่เหลือแต่ในใจรู้ดีว่าคงไม่รอดทั้งคู่ กูไม่อยู่เฉยละ ฟิวลุกขึ้น มึงจะทำไร บอลถามเสียงเครียด ไปหาพระไปหาหมอผีไปหาเชื่ออะไรก็ได้ ที่จะช่วยให้รอด บอลพยักหน้า ถ้าไอ้โอมมันเอาเพื่อนๆไปเพราะเรื่องที่เราทำ งั้นเราก็ต้องไถ่โทษให้ได้ คืนนั้นทั้งคู่ขี่รถไปวัดในต่างอำเภอ วัดเก่าแก่ที่เขาว่ากันว่ามีหลวงปู่ที่มองเห็นวิญญาณ พอไปถึงทั้งคู่รีบกราบลงกับพื้นหน้ากุฏิ หลวงปู่ครับ พวกผมกำลังถูกผีเพื่อนตามฆ่าครับ ฟิวพูดทั้งน้ำตา หลวงปู่หลับตานิ่งแล้วยกมือทำท่าพนมกลางอก พวกเอ็งทำกรรมไว้หนัก โดยเฉพาะคืนที่พาเด็กสาวเข้าบ้านมัวเมา พรากลูกหลานคนอื่น ซ้ำยังเหยียบชีวิตตัวเองทิ้งด้วยความคึกคะนอง บอลก้มหน้า พวกผมผิดจริงครับ แต่ผมไม่อยากตาย คนที่ตายไปแล้วมันไม่ได้อยากเอาชีวิตพวกเอ็ง แต่มันถูกบางอย่างพาไป มันไม่ใช่แค่ผีเพื่อนพวกเอ็งอีกต่อไป แต่มันคือกรรมที่มีชีวิตแล้วต่างหาก หลวงปู่ลุกขึ้น เดินเข้าไปในกุฏิแล้วหยิบของบางอย่างออกมา เป็นกระจกเก่าที่ขอบมีลายพยายามล้อมรอบ ในกระจกนี้จะเห็นเงาของผู้ที่กำลังจะตาย ฟิวกับบอลกลืนน้ำลายแล้วผลัดกันส่อง บอลยกขึ้นก่อนมองเข้าไป ไม่มีอะไรครับหลวงปู่ ฟิวยกขึ้นมาส่องแล้ว เห็นเงาของโอมยืนอยู่ด้านหลังยิ้มพร้อมเลือดที่ไหลออกจากตา ฟิวถึงกับทิ้งกระจกตะโกนสุดเสียง ไม่ มันตามกูมาถึงนี่แล้ว หลวงปู่หยิบสายสิญจน์ผูกข้อมือทั้งสองคน พร้อมให้แผ่นยันต์กันวิญญาณ คืนนี้ถ้ารอดได้ กรรมจะเริ่มเบาบาง แต่ถ้ามีใครตายอีกคน อีกคนที่เหลือก็ไม่รอดอยู่ดี เพราะกรรมมันผูกกลุ่ม ตกค่ำ ทั้งสองกลับมาบ้านรีบล้อมวงจุดเทียนสวดมนต์กันทันที แต่ขณะที่เทียนกำลังดับ เสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดบ้าน ตึง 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 บอลหันไปมองก่อนจะเบิกตากว้าง ฟิว มึงเห็นไหม เงาโอมเดินลงมาช้าๆจากบันไดยิ้มเย็นเยียบ ยังไม่ครบเบญจเพสเลยเพื่อน มึงจะหนีกูไปไหน เที่ยงคืนตรง เทียนในบ้านดับหมดโดยไม่มีลมพัด หลอดไฟทุกดวงกระพริบรัวๆก่อนจะ ติ๊ก ดับไปทั้งบ้าน เสียงนาฬิกาบอกเวลา ติ๊ก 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 5 ทุ่ม 59 นาที ตีน เที่ยงคืนตรง ฟิวนั่งตัวเกร็งใจเต้นจนหายใจไม่ออก วันนี้เขาอายุ 25 ปีเต็ม เบญจเพสของเขามาแล้ว บอลที่นั่งข้างๆจับแขนฟิวแน่น เฮ้ย ถ้ามึงจะตาย กูขอตายไปพร้อมมึงเลย แต่ฟิวกลับยิ้มเจื่อนๆ ไม่ กูจะสู้กูจะไม่ตายแบบพวกมัน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อกฟิวลุกขึ้นช้าๆถือมีดพกไว้แน่น ใครวะ เขาตะโกน ไม่มีเสียงตอบกลับ เขาเดินไปเปิดประตูอย่างระวัง แต่ไม่มีใครอยู่หน้าบ้าน แต่กลับมีกล่องไม้สีดำวางอยู่ เขาหยิบขึ้นมาแล้วเปิดฝาออก ข้างในมีแค่หมวกกันน็อกแตกๆของโอม กับภาพถ่ายหมู่สมัยพวกเขานั่งกินเหล้ากันยิ้มแฉ่ง แต่ในภาพ คนที่ตายไปแล้วทุกคนยิ้มกว้างขึ้นกว่าที่เคย และมีเลือดไหลออกจากตา บอลช็อกทิ้งรูปทันที แล้วทันใดนั้น ไฟเปิดขึ้นเองทั้งบ้านแต่ทุกดวงส่องเป็นแสงแดง โอมยืนอยู่กลางบ้านเสื้อเปียกโชกมีเลือดเต็มตัว แต่ครั้งนี้ เขาไม่ได้มาคนเดียว ข้างๆเขามีเงาของกาย และด้านหลังคือโจ้ที่หัวเบี้ยวเลือดซึม เสียงโห่เราะดังก้องห้อง ครบเบญจเพสแล้วนะ ฟิว ถึงเวลาของมึงแล้ว ฟิวถอยทันที บอลที่พยายามจะปกป้องแต่โอมเหวี่ยงแขนเพียงครั้งเดียว ทำให้บอลกระเด็นกระแทกกำแพงสลบไปทันที โอมเดินเข้าหาฟิวช้าๆ สายตาเย็นชาจ้องมองราวกับจะดูดวิญญาณออกจากตัวเขา ขอแค่มึงยอมรับว่าเราทำผิด เสียงของโอมแผ่วเบาแต่ดังก้องหัวใจ ฟิวน้ำตาไหลพรากคุกเข่าลงตรงหน้าเพื่อนที่ตายไป กูผิดกูขอโทษ กูไม่ควรชวนพวกมึงกินเหล้าไม่ควรแข่งรถ ไม่ควรพาพวกผู้หญิงเข้าบ้านแล้วทิ้งเขาไว้แค่เพราะเราอยากมัน โอมเงียบไปพักหนึ่ง แล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆเลือนหายจากหน้าเขา ร่างของโอมเริ่มจางลงช้าๆ ในที่สุด มึงก็ยอมรับ กูอโหสิให้มึง สิ้นคำนั้น ร่างโอมและเพื่อนๆที่ตายไปก็หายวับไปในอากาศ ไฟบ้านกลับสว่างเป็นปกติ บอลลืมตาขึ้น พบร่างฟิวทรุดนั่งอยู่กับพื้นน้ำตาไหลเต็มแก้ม ทั้งสองมองหน้ากันอย่างโล่งใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน แต่เสียงมือถือของฟิวดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอขึ้นข้อความว่า ยังเหลืออีกคน ที่ยังไม่ครบเบญจเพสฟิวหันไปมองบอลช้าๆบอลสบตาแล้วสีหน้าก็ซีดลงทันที กูจะครบ 25 วันพรุ่งนี้ รุ่งเช้า หลังคืนที่รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ฟิวนั่งเงียบๆอยู่หน้าบ้านมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่าง บอลเดินออกมานั่งข้างๆสีหน้าเคร่งเครียด กูจะครบ 25 คืนนี้ เขากระซิบเบาๆ เราต้องหาทางรอดให้มึงให้ได้ ฟิวตอบทันที บอลพยักหน้าแล้วหยิบพระเครื่องห้อยคอมึงว่าของพวกนี้ช่วยได้จริงไหมวะ ฟิวไม่ตอบ เขารู้ดีว่าคืนนี้ไม่ใช่เรื่องของพระแล้ว มันคือเรื่องของกรรมที่ต้องชดใช้ คืนนั้นเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า บอลสวดมนต์ทั้งวันใส่ของขลังรอบตัว ฟิวเตรียมของไหว้จุดธูปขอขมาเจ้ากรรมนายเวร แต่ไม่ว่าเตรียมแค่ไหน มันก็มาอยู่ดี เวลาเที่ยงคืน1 นาที เสียงนาฬิกาตีบอกเวลา และบอลก็อายุครบ 25 ปีเต็ม ในขณะเดียวกันนั้น เสียงกระซิบเผ่าเบาดังก้องทั่วบ้าน เบญจเพสครบแล้วนะบอล ทั้งบ้านสั่นสะเทือนไฟดับพรึบ กลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมาจากใต้พื้น บอลตัวสั่นจับมือฟิวแน่น ถ้ามึงต้องรอดหนีไปเลยนะฟิว อย่าอยู่ให้มันเอามึงไปด้วย ฟิวส่ายหน้า กูไม่ทิ้งมึงหรอก ปัง ประตูห้องเปิดออกเอง โอมกายโจ้และวิญญาณสาวนิรนามที่พวกมันเคยหลอกมา ยืนเรียงแถวยิ้มเยือกเย็น หญิงสาวคนนั้นพูดเสียงเรียบ คืนนี้ไม่มีใครรอด พวกมึงต้องตื่นในโลกของพวกกู บอลตะโกนลั่น มึงต้องการอะไรกันแน่ โอมยิ้มแล้วพูดแผ่วๆว่า กูอยากให้พวกมึงรู้ว่าความตายไม่ได้จบทุกอย่าง มันเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มึงต้องชดใช้ ทันใดนั้นบอลตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกโพลง เลือดเริ่มไหลออกจากปาก เขาทรุดลงกับพื้น ฟิวพยายามจะช่วยแต่ ทุกอย่างมืดสนิท ฟิวลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในห้องว่างเปล่า บ้านไม่มีคนไม่มีเสียงไม่มีไฟ เขาหยิบมือถือขึ้นมาดู วันที่ 31 ธันวาคม เวลา 5 ทุ่ม 59 และมีข้อความขึ้นมาว่า สุขสันต์วันเกิด เบญจเพสของมึงเริ่มพรุ่งนี้นะ ฟิวเหงื่อแตก เขาหันไปมองกระจก แต่ในกระจกไม่มีเงาของเขา